สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ วันนี้นะคะลูกตาลทีมงานประเสริฐผลยูสคาร้อยเอ็ดนะคะ เต็นท์รถมือสองคุณภาพดีโปรโมชั่นดาวน์รถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้น้องตาลมีรถมือสองคุณภาพดีรถมือสองเหมือนใหม่คันนี้นะคะ มาแนะนำนะคะ ลูกค้าคันนี้อยากบอกว่าสวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะคะ คุณลูกค้ารถคันนี้เป็น Ford All New Open Cab นะคะ สองจุดสอง Highlander เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เกียร์ธรรมดารุ่นปี สองพันสิบห้า ค่ะ คุณลูกค้าอยากบอกว่าคุณภาพรถนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ รถสวยจริงโปรโมชั่นดาวถูกผ่อนสบายด้วยนะคะ ดาวรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อยากขับ Ford คันนี้นะคะ โทรหาเซลล์ลูกตาล ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ สอง ได้เลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ารถเราสวยจริงไหมเนี่ยนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าตัวรถเดิมกระจังหน้าเดิมนะคะ เดี๋ยวน้องตาลจะโชว์เครื่องมาดูรอบตัวรถกันก่อน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ Highlander นะคะ เอ็กซ์ แอล เอส เกียร์ธรรมดา รุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะ นี่เลย มีซุ้มล้อเท่ๆมา บันไดข้างด้วยนะคะ ไปดูในรถกันหน่อยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ Open Cab เปิดแคปได้นะคะ ในตัวรถนะคะ คันนี้ออปชั่นคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ บริเวณคอนโซลหน้านะคะ เชิญเลยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าเชื่อมต่อรับสายโทรออกปรับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ คอนโซลหน้าเนี่ยนะคะ คันนี้วิ่งมาน้อยมากค่ะ คุณลูกค้าดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ โหมด Entertainment Option จัดเต็มจริงนะคะ เยอะมากเกียร์ธรรมดานะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ คุณลูกค้า คือรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเอง โปรโมชั่นดาวรับรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะ เพราะเรามีบริการเซ็นสัญญาทุกพื้นที่ ส่งมอบรถคันนี้ถึงหน้าบ้านลูกค้าฟรีไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาดูบริเวณด้านท้ายกันบ้างนะคะ ล้อเดิมจากฟอร์ดเลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟท้ายเดิมตรงรุ่นสวยๆเลยนะคะ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ นี่เลยค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็น Ford All New Open Cab นะคะ เกียร์ธรรมดารุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งรถผ่านการใช้งานมาน้อยมาก รถมือสองเหมือนใหม่คันนี้นะคะ ผ่อนงวดเริ่มต้น เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจออกรถกับทางร้านเรานะคะ โปรโมชั่นดาวถูกแล้วเรายังมีบริการมากมายนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าติดปัญหาใดๆนะคะ แจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ มีเอกสารอะไรบ้าง แจ้งเซลล์ได้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้าไม่มั่นใจอยากปรึกษาเคสก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง เก้ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ สอง นะคะ เซลล์ลูกตาลยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อายุงานน้อยอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเงินสด ติดแท็กซิ่งมาหรือไม่มีเครดิตนะคะ โทรมาเลยค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องตาลขอฝาก ฟอร์ดคันนี้ไว้ด้วยนะคะ อยากบอกว่า รถสวยเหมือนใหม่มากเลยนะคะ ผ่อนถูกมาก ใครสนใจคันนี้รีบโทรเลยนะคะ โทรก่อนได้ขับก่อน ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ สอง เซลล์ลูกตาลยินดีให้บริการนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ